สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจะแนวทางของวันจันทร์วันที่สิบห้าเดือนเก้าจากกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้เนาะลาวพัฒนาของเฮาจ้า สำหรับผลหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า แนวทางวันที่สิบสอง สำหรับเลขเด่นนี่ให้เด่นตัวเดียวเนาะเด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวฟันตัวเดียวจะให้เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าฟันเก้าจะสำหรับผลหกตัวเข้ามาศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดแปด โอ้โหบ่มีหยังเลยเนาะเลขออกมาได้แค่สามตัวเองตัวนี้ เลขหกตัวเดียวออกเลขมาได้แค่สามตัวประหยัดตัวเลขคักเนาะส่วนนี้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดแปดสำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปเนาะโอ้โห สำหรับวันที่สิบห้าตามรุ่นกันต่อจ้ารัฐอาสำหรับแนวทาง เวลาพัฒนาลงให้สองสูตรจ้าสำหรับ สูตรเดิมสูตรลักจ้าโชว์ผลงาน ลงให้สองสูตรเนาะก็ต้องโชว์ผลงานกันนิดนึงจ้า สำหรับลาวพัฒนาของวันที่สิบสองจะสูตรเดิมสูตรลักของเฮาให้เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์พันศูนย์เนาะจ้า สูตรเด่นนี่ให้เด่นสองตัวจะเด่นศูนย์กับสี่วิ่งลูดสำหรับศูนย์นี่คือมาเด้งๆเลยเนาะ ถ้านับแถวหน้ามาก็คือ สามเด้ง สำหรับศูนย์ศูนย์คือเบอร์เลขเด่นจ้ะเบอร์เลขเด่นนี่เข้าศูนย์ศูนย์ล่างชุดหกตัวสำหรับล่าง แอดจอยขอสรุปให้สองแบบเนาะเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่อาจสิแตกต่างกันไปเนาะจ้ะสำหรับศูนย์ศูนย์ล่างชุดหกตัวนี่คือพี่น้องฝั่งลาวเด้อจ้าอันนี้ สรุปให้สองแบบละค่ะเนาะสำหรับไทยเฮาก็อาจสิเป็นล่างสุดสี่ตัวเนาะจ้ะสำหรับล่างสุดสี่ตัวก็มาศูนย์หนึ่งมื้อนี้ข้ามศูนย์หนึ่งจ้ะเบิ่ง เลขพี่น้องข้ามปุ๊บมาปั๊บเลยข้ามศูนย์หนึ่งมาศูนย์หนึ่งตรงๆเลยเนาะเด่นศูนย์รูดศูนย์ของเฮามาเด้งๆจะใส่วิ่งใส่ดูแต่ยิบจับศูนย์ไปวิ่งไปรูดมาล่างชุดสี่ตัวเด้อจ้ะถ้านำไปเป็นแนวทางล่างชุดสี่ตัวก็มาเต็มๆเลยเนาะ ข้ามปุ๊บมาปั๊บเลยศูนย์หนึ่งอือ สำหรับบนก็ถือว่าพลาดไปเนาะหนึ่งแปดแปด บนก็มาสลิกเบิดเลยเนาะประหยัดตัวเลขคัก อ่าก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะสายวิ่งสายรูดของเฮาจะถ้านำไปวิ่งไปรูดกะปังอยู่ อ่าสำหรับวันที่สิบห้าตามรุ่นกันต่อจะลงให้สองสูตรจะสามารถ รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะหรือว่าเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ อันนี้ถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะมีตัวมักตัวชนหรือบ่เนาะ รุ่นต่อสำหรับเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ให้เด่น ลาวพัฒนาเม็ดเดียวให้เด่น เด่นสองจ้า เด่นสองรูดสองฟันสองจะใช้วิ่งใช้รูดถ้ามักสองสอบสองวิ่งรูดได้จ้ะถ้าบ่มักสองบ่สอบสองสูตรเดิมสูตรลักยังอยู่จ้า สองสาม สองสี่ ปากกากะสีจางๆเลยเด้อนะ โอ้มื้อนี้มัก มักสองหนึ่งอยู่แต่บ่ได้จับสองหนึ่ง สำหรับตัวเน้นจ้า สูตรเม็ดเดียวหวยลาวมื้อนี้เน้นสองศูนย์ สองแปดสองเจ็ด สองสี่ อ่าโอเคเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวของเฮาลาวพัฒนามื้อนี้ก็ค่อยมาปังปังเด้งเด้งค่อยปังปังทุกๆแนวทางละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆฝากกดติดตามและก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะสำหรับฮานอยมารวมเมื่อวานก็แตกสามตัวบนเนาะโอ้โหปังอยู่จ้ะสำหรับฮานอยมารวมของเฮาเมื่อวานนี้เนาะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า